อันนี้คือเดี๋ยวคุณหมูพาไปเก็บไอ้นั่นก่อนใช่ปะ ที่คุณศักดิ์เจอบ้านนะใช่ปะ
ใช่ครับผมก็อยู่ตรง
ที่มีทีเล็กเนี่ยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเอาทีเล็กมา อ๋อผมเก็บไปแล้ววันเนี้ย ป่ะป่ะป่ะลุยลุยลุยเดี๋ยวเวลามันคูณหมด
สี่ร้อยวิ
อืมมีได้แต่คนนะคุณ
ตัดก็ได้
ได้เหรอ
ตัดได้ด้วย
อ่ะมังกรได้เหรอเมื่อกี้
ได้เลยไม่ใช่เหรอ
ก็มังกรมันเข้าไม่ได้ทีเล็กมันลงหัวเข้าไม่ได้
อ๋อ ป่ะป่ะ คือหาหนอนใช่ป่ะ กินน้ำป่ะ ติดขอบจอ
อยู่แดดมากไปจะ เดินอยู่ทะเลทรายมาสองรอบ
อ่ะสองรอบแล้วเหรอ
สองรอบแล้ว
โอ้
เจอกล่องไหม
เจออ่านกวาง
อ่ะ
ผมก็นึกว่าเอามังกรมา
อ่านกวางสีเหลือง
คาราแตนนะ เปอร์เซ็นต์โพลิเมอร์
เก็บไปเรื่อย
ได้เหรอ
เก็บอันนี้ไง อ๋อไม่เดี๋ยวค่อยมาเก็บเงี้ยเหรอ
คือเอาไว้เก็บทีหลังไง
ก็พก
เก็บไว้เก็บ
พกติดตัวไปเลยก็ได้แต่ไม่ต้องเอาหนักมากอะ
ฮะ มาเก็บศพยังไม่หาย
หมายถึงว่ายังไม่ฆ่าไงปล่อยปล่อยไปก่อนนะ หรือยังไงดี
แสบตา
แล้วเจอหนอนแล้วมั้งครับคุณศักดิ์
เจอไปหลายตัวแล้ว
อืม
อัลฟ่าตัวนึง
ฟ้าหนอน
ใช่
ราคาได้ปะ
ได้สิ
ทีเล็กตัวเดียวเนี่ยนะ
ใช่
อ้าวโซ่ไม่
มังกรตัวเดียวได้ มังกรผมสองตัวได้หมดเลย
เชด นี่มันคนปั้นสัตว์
ร้านหาย
แถวนี้แหละมาริมริมเมือง เจอแล้วเหรอ
ป่าป่า
เจอแล้ว
ฮะ
อ่ะ
เห็นแล้ว
เจอแล้ว
หนอนหนอนหนอน
อยู่ไหนกัน
กำลังไปเขาสูง ที่มีโบสถ์ เอาเห็นแล้วเห็นแล้วยิงเลยยิงเลย เวลอัพกันไป เฮ้ยลงเก่งจังวะ โอ้โหร้อยยี่สิบ ป้าไปแล้ว
ตับต่อ
ร้อยยี่สิบ ตะขาบ คุณศักดิ์เงียบๆนี่ปั๊มเลือดใช่ไหมเนี่ย
เปล่า
ใช่
เคลียร์ของ หนักเขาอะ
อืม ฝากผมไหม
แค่ยี่สิบสองอันเอง
ในนี้ปะ
แต่ฝาก็ดี
เกือบร้อยโลนะ เฮ้ยแมงปอง อ่านลงไม่บอกกันเลย เราไปหลับกลางไฟฟ้าแล้ว
เอ้ยต้องพร้อมดิ แมงป่องไม่เป็นไรหรอกงูอันตราย
แม่ไปด้วยเหรอ
อืม
ทีเนี้ย
ให้มันตามคุณศักดิ์มันจะวุ่นวายไหม
อืมก็ไม่ได้อยู่มันช้าอยู่
ถ้าวุ่นวายก็ทิ้งเลยนะไม่เป็นไร
ปรับค่าโจมตีด้วยเผื่อช่วย
โอเคตั้งให้แล้ว
ส่ง
ไม่มี หนูเป็นไรก็เงียบ
ฮะ
เป็นไรเงียบเงียบ
อ่านเฟซ
<laughs> ไม่มีโน้ต เจอแล้ว มาทางภูเขาครับ
มาซ้ายหรือขวา
ขวาขวาภูเขา อ่ะตรงมานั่นแหละ
ระวังมันหาย
ปัก ลาสช็อต
<laughs>
มาสามเวล
จัดไป
ทำคลิปอะไรกันอยู่ครับคุณนัท
ออกเก็บเวลครับไม่มีอะไร
Triple Kill
<laughs>
ถอยถอย แต่ละคนตัด
อยากเคลียร์แบบเคลียร์พื้นที่ให้มันแบบ เขาเรียกว่า ให้มันโล่งๆต้องทำเองใช่ไหมครับต้องทุบหินเอง
สักจะเก็บป่ะ
อ่าคุณนัทเก็บเลยผมดวงไม่ดีกับการเก็บของ
<laughs> โล่ไม้เหลือง มาแล้ว
อ้าวมังกรมาตี
ช่างมัน เรียบร้อย
ตาย
<laughs> หนอนมันตีแรงเหมือนกันนะ